เมื่อปีที่แล้วผมประสบอุบัติเหตุตกจากที่สูงส่งผลให้กระดูกส้นเท้าผมแตกละเอียดทั้งสองข้าง หลังจากนั้นผมเข้ารับการผ่าตัด ผ่านไปหกเดือน ผมอาการดีขึ้น สามารถเดินได้ปกติใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ไม่สามารถออกกำลังกายที่มันจะกระแทกบริเวณส้นเท้าเช่นการวิ่ง ผมวิ่งหนักไม่ได้ มันทำให้ผมปวดส้นเท้า ผมจึงหาวิธีที่จะทำให้ผมออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยและสนุก มาพบแทรมโพลีนหลายหลายๆยี่ห้อในท้องตลาด แต่ว่าในท้องตลาดที่ราคาถูกเนี่ย มันผมลองไปทดลองโดดเนี่ย ผมยังรู้สึกเจ็บที่ส้นเท้า ทำให้ผมยังต้องหาอีกว่าแทรมโพลีนยี่ห้อไหน มาพบของ Smart Play Only ที่เขาการันตีเรื่องของคุณภาพ ดูจากรีวิวผู้ใช้ มีทั้งผู้สูงอายุ มีทั้งเด็ก มีทั้งผู้ที่อยากออกกำลังกาย ที่แทรมโพลีนนี้สามารถออกกำลังกายได้ทุกเวลาและรู้สึกสนุก และผมจะมาโดดให้เพื่อนๆดูว่ามันสนุกและปลอดภัยกับส้นเท้าของผมแค่ไหนเพื่อนๆจะซื้อแทรมโพลีนสักตัวเนี่ย เพื่อนๆควรจะดูรีวิว และก็เลือกของสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรานะครับ บ๊ายบาย